ครับมาดูสถานที่วิ่ง ของ มอครับ มาดูกัน นี่ครับ อยู่ที่สระน้ำ มาดูครับ มืดหน่อย เพราะตอนนี้กลางคืน นี่ครับ สถานที่ออกกำลังกาย ที่สระน้ำมอ ตอน หัวค่ำครับ ประมาณ สองทุ่มครับ นี่ครับ ตึกที่พักของมอ ของนักศึกษา